ครับสวัสดีครับ นี้ผมจะมาเปิดชุดข้าง GPX Drone ให้ดูนะครับ ก็เครื่องมือก็ไม่มีอะไรเยอะ แม็กซีเบอร์8พวง ก็ปืนลมเป็นลูกบล็อกเบอร์17นะหรือใครไม่มีก็ แล้วแต่ความสามารถคนนะบางคนก็ใช้มือเครื่องมือพิเศษของเขา ผมมาเปิดเนี่ย สายระบายลมออกมา นี่ผมถอดไว้หมดแล้วนะ ก็ใส่ไว้แค่2ตัวนะประมาณ2ตัวนะ แกะให้ดูแต่ละคนไล่ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมถอดไปแล้ว ใส่ไว้แค่2ตัวผมเปิดบ่อย เอาปืนลมผมเป็นบล็อกไฟฟ้า แกะให้ดูพานหลังเลย ชาร์จเจาะเลย ข้างในไม่ได้กัดลายนะ อันนี้ปรับหน้าองศามาแล้วนะ สายพานเดิมติดรถนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ชาร์จก็เป็นชาร์จเดิมก็มีรอยไหม้แล้ว นี่ผมในการทำการเปลี่ยนสปริงใหม่เลยนะสปริงกดกับสปริงเกลียว นี่ครับ นี่ผมไล่ไว้8 3 เมตรก็9 3 เมตรนะ ไล่ก็แล้วแต่ท่อด้วยนะ ท่อบางใบก็ต้องไล่หาใหม่ ขูดร่องเม็ดปรับองศาเลย เม็ดที่ใช้แล้วมันไม่มีตัวหนังสือเลขมันลบมันหาย ผมก็ใช้ แต่ช่าง นะ ก็มี วัดองศา ไว้ปรับชาม แม็กก็มีแม็กใหม่ก็มี แม็กใหม่มี3เบอร์แล้วก็แม็กเก่าก็ มีเยอะอยู่ ส่วนมากผมเอาแม็กเก่าไล่ ก็มีเยอะเลย ส่วนมากแม็กเก่าผมจะไล่รถตัวเองครับ แม็กใหม่ไว้ไล่ให้ลูกค้า ก็แล้วแต่คนชอบผมก็ไล่ ถังเก่าไล่หลัง ผมทำการเกียร์ลบคมนะ ตัวนี้ก็ไม่มีผลกับความเร็วหรือความแรงก็แค่ลบคมไม่ให้มัน ติดอินแม็กเป็นเหยื่อ ตัวนี้สไลด์พลาสติก ก็ ถ้ามีเปลี่ยนก็ดีถ้ามันหลวมแล้วมันจะทำให้เสียงดังแค่ๆมีผลกัน แล้วก็ลูกยางคาหลัง ถ้าถอดหมดแล้วถ้ามีเสียงถ้ามีเปลี่ยนเลยก็ดีเปลี่ยนลูกยางคาหลัง3ตัวตัวเล็กกลมๆเล็กเปลี่ยนแล้วก็ ตัวนี้ถ้าถอดแล้วล้างเป่าฝุ่นล้างแค่นี้ก็ดีเหมือนกัน แค่นี้ ก็ อย่างคนที่ไล่ ให้ดูใกล้ๆแล้ว ชุบ ปึ๊บปึ๊บ ตั้งกล้องแบบนี้ นี่นะครับ มาร์คคนไล่ ก็จะ mark ไว้ ตรงไหนก็ได้นะครับ ผมจะเอาตรงนี้ คู่นี้ คนรู้แล้วเขาก็ทำเป็นแล้วนี่เผื่อคนยังไม่รู้เพิ่งหัดไล่อ่ะผมก็มาบอก ผมก็ mark จุดไว้ บางคนก็ เอาคู่เนี้ยจุดเนี้ย ไว้บน ปลายข้อเหวี่ยงมันจะมี จุดบอกนะครับบางรุ่นจะมีจุดบอก เป็นจุดสูงสุดของข้อเหวี่ยงนะ ก็ ตัวนี้ เราไว้ล่างจุดนี้ไว้ตรงจุด คู่นี้ แล้วสไตล์การไล่แต่ละช่างเขาก็ไล่ไม่เหมือนกันครับ ไล่คู่นี้ อย่างผมเคยไล่อย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่รถด้วยแล้วแต่ว่ารถเขาทำอะไรมาบ้าง รถเขาหนักเบาตัวคนขี่น้ำหนักเบาเริ่มหนักมาก ถ้าผมเคยไล่มาก็ ผมไล่คู่เนี้ยหนัก ตัวนี้หนัก ตัวนี้ก็ ลองลงมา ก็หนักเหมือนกันหนักเลยก็ได้ จากสมมติว่าตัวนี้16ก็ลดมา14อย่างนี้ก็ได้นี่14แล้วก็ตัวนี้มาเบาเลย8 9 10ก็ได้คู่เนี้ย คู่ตรงข้ามกันแล้วแต่คนไล่นะครับตอนนี้ช่างคนอื่นเขาไล่ไงไม่รู้นะ นี่ก็ ตัวนี้อีกหนึ่งการไล่นะครับแล้วก็ ข้างหน้าเม็ดเบา เบาอันนี้เม็ดหนักหนักเบาหนักเบา หนักเบาไล่ไปอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไล่ได้เหมือนกัน ก็ความ การขี่การขับขี่ก็คนละอย่างก็เป็นคนละอารมณ์เหมือนกัน ถ้าเน้นปลายไหลๆก็ไล่นี่ก็ได้คู่เนี้ย ไล่หนักหนักหนักแล้วก็มาเบาคู่นี้เลย ก็วิ่งได้เหมือนกัน ขับมัน ถ้า ไล่เม็ดเบาเกินไปก็ทำให้ฟรีทิ้ง มันจะฟรีทิ้งเยอะถ้าเบาเกินไปก็กลางๆถ้าไล่แล้วเปิดออกมาหน้าตัวนี้มันเงาจัดก็เท่ากับว่าเม็ดมันเบาถ้าหน้าเงาเม็ดมันเบาแล้วก็มันฟรีทิ้งเยอะ มันฟรีทิ้งคือหมายความว่าไอ้นี่มันหมุนเร็วจัดอยู่แล้วแต่รถมันไม่ขับเคลื่อนล้อหลังให้คาดหลังมันไม่วิ่งให้เท่ากับว่าเม็ดเบาเกินไป เม็ดหนักเกินไปก็ ต้นไม่ได้ ต้นจะมาช้า กลางก็รอมันจะไปโยนปลายทีเดียวนั่นแหละ ก็ไล่6 เมตร4 เมตรก็ไล่ได้ผมก็ไล่ได้แต่ว่า4 เมตร ก็สำหรับคนที่ ชอบกระแทกคันเร่งครับ ขี่แบบแถวๆนี้ใกล้ๆไม่แนวออกทัวริงวิ่งไกลวิ่งไกลไล่สี่ไล่ 6 เมตรดีกว่า ผมว่าดีกว่าถ้าวิ่งยาวๆ ถ้า4 เมตรวิ่งเล่นแถวๆนี้แบบ ไว้กระแทกคันเร่งไว้แซง ตาม ในเมืองในอะไรเงี้ยที่รถติดเยอะๆไว้กระแทกเล่นก็4 เมตรดีกว่า นี่นะไล่ ก็ปรับองศา เดิน จุกนี้ก็แล้วแต่ คนไล่เหมือนกันว่าจะทำจุกกี่มิลกี่มิลบางคนก็ไม่ทำจุก ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ ลุงกึ่งที่เขาทำแล้วแต่สูตรครับสูตรใครสูตรมันครับอันนี้ ก็ หน้านี้ก็ เหมือนกัน วัด เวอร์เนียวัด ก็ไม่เหมือนกัน งอนก็เอา18 19งอนที่20เหมือนเดิมแล้วแต่ หน้าสายพานการบีบ ขูดร่องเม็ดแต่ละที่ก็ทำไม่เหมือนกันแต่เนี้ยผมทำมานานแล้วก็อาจจะเก่าหน่อยไม่ได้ล้างผมยังไม่ได้ล้างผมก็กะว่าถอดมาก็จะล้างเลยทีเดียว เม็ด ก็ ที่ผมไล่ไว้ ก็ ตัวนี้เป็นเม็ดเดิมของมันของ GPX Drone นะเป็นเม็ด8เม็ด8ผมก็ใส่หน้า อย่างเงี้ย ไล่ แต่ใส่หน้า ก็นี่ใส่หลัง เม็ดอันนี้เม็ด9ผมไล่8 9ไว้ก็เพราะว่าจะไล่ใหม่อยู่ แต่8 9มันก็กำลังมาดีขับมันกันก็เป็นรถล้อเล็กด้วย ไล่ อันนี้เอาไว้ล่างจุดเข้าเวียงอะ ล่างจุดปลายเข้าเวียงตัวนี้ ให้ไว้บน ถ้าเป็น เนี่ยเม็ด90เหมือนกัน8 9 90ผมเอาตัวนี้ไว้ล่าง ถ้าผมไล่10ไป91 91ผมจะเอาตัวนี้ไว้ ไปบนจุดข้อเวียงหันขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้ไว้ล่าง ก็ลองดูครับ มันก็วิ่งได้เหมือนกันแต่ก็คนละอารมณ์ถ้าเม็ดเบาผมจะเอาตัวเนี้ยไว้ล่างไว้พื้นล่าง ถ้าเพิ่มเม็ดหนักขึ้นมาอีกนิดนึงถ้าไล่90นะไม่ได้ไล่เป็นคู่เงี้ยถ้าไล่อย่างเงี้ยไล่แบบ8 9เนี่ย8 9 8 9แต่ถ้าไล่คู่แบบ สมมติว่าเนี้ย16 16 16 9เงี้ยผมจะเอาตัวเนี้ยไว้ล่างจุดปลายข้อเวียง ก็ เผื่อใครยังไม่เคยไล่ไม่เคยอันนี้ดูก็ลองไล่ดูก็ได้ครับ ถ้าทำเองได้ก็ลองไล่เองดู ไล่ ถ้าไม่มีลงกลึงหรือยังไม่ปรับองศาขูดร่องเม็ดก็ ลองไล่เองดูก่อนไล่แค่เม็ดดูแล้วก็เทียบความเร็วดูกับ การออกตัว มันก็ดีกว่าเดิมเพิ่มเม็ดขึ้นมา ถ้าเม็ดเดิมๆมันเลยมัน ลองแล้วมันไม่ work อะ มันไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ ก็จากคันนี้ไล่มาก็ ปรับองศาขูดร่องเม็ด อะไรเดิมมาเลยทำแค่นี้แหละทำแค่ ปรับองศาขูดร่องเม็ดก็วิ่งได้140 140บวกอยู่ ก็จะเป็นล้อเล็กทำแค่นี้เฟืองก็ไม่ได้ทำลิ้นไม่ได้ล้วงไม่ได้อะไรเลย ก็ท่อเดิม ก็วิ่งได้เหมือนกันท่อแต่งก็วิ่งได้แต่ถ้าแนวออกอาคาหน่อยก็ มันก็ อาคาเคยไล่วิ่งได้135ผมทำ วิ่ง ท่ออาคาวิ่ง135แต่ขูดร่องเม็ดอย่างเดียวไม่ได้ปรับองศา วิ่ง135เป็นล้อขอบ14ล้อใหญ่ ล้อยางใหญ่นะก็เปลี่ยน ผมก็เปลี่ยนแค่ชุดสปริง เดี๋ยวผมแกะสปริงให้ดูกัน ยังไม่ต้องแกะ ดูเนี่ย อันเนี้ยคือสปริง ที่ผมใช้ ที่ร้านใช้ เนี่ยเป็นสปริงแต่งทางร้าน ตัวเนี้ย เนี่ยครับของผม อันนี้ของที่ร้านนะเดี๋ยวผมดูให้ดูของเดิมนะ อันเนี้ยของเดิมนะครับเนี่ยของเดิมติดรถมาเพื่อ ท่านใดที่ยังไม่เคยแกะไม่เคยเปิดดูยังไม่รู้ผมก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะความแตกต่างที่ว่าออกตัวรอบสูงต้นอืด ปลายมันไม่ค่อยมาก็เนี่ย เปลี่ยนชุดเนี้ยก็ดีมัน ก็ถ้ายังไม่ไล่เม็ดเปลี่ยนแค่ชุดสปริงดูก่อนมันก็ดีแต่ถ้าแกะแล้วไล่เม็ดไปด้วยมันก็ดีก็ลองเปรียบเทียบดูก่อน ก็ค่อยไปทำ ถ้าสำหรับคนที่อยากศึกษาเรียนรู้ว่าเปลี่ยนตอนนั้นมันดีขึ้นมาไหมก็ ลองเปลี่ยนทีละอย่างไล่เม็ดดูก่อนชุดสปริงไว้ก่อน เนี่ย ก็ อันเนี้ย เปรียบเทียบไปดู เนี่ยของเดิมมัน เนี่ยของแต่งจากทางร้าน ก็เป็นสปริงตัวเนี้ย แค่ออกตัวรอบสูง มันออกตัวมา 3,000 3,500 รอบของผมครับ เนี่ย อันนี้ของแต่งเนี่ยของเดิม แล้วก็สปริงตัวใหญ่สปริงกดเมื่อกี้สปริงเกี่ยว ดูความต่างครับ ความยาว ต่างกันนะ นี่ครับ ผมไม่ใช้ตัวเนี้ยอันนี้ก็ถอดออกเลยไม่ใช้ ใช้ชุดนี้ เปลี่ยนเม็ดใหม่ ถ้าผมส่วนมากผมไล่ชุดนี้ไปก็ไล่เม็ด90หรือ91แล้วแต่บางคันนะบางคันเจอไล่เหมือนกันรถวิ่งไม่เหมือนกันนะรถโดนเหมือนกันแต่ วิ่งไม่เหมือนกันผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันไล่เหมือนกัน มา แกะนี้ก็ ครับ ปิง นี่ใส่เป็นของแต่งแล้ว เห็นนะ นี่เปลี่ยนแล้วเป็นคาร์ดเดิมอยู่นะ แล้วก็ มีคราบรอยไหม้หน่อย ถอดมาผมก็ขัดหน่อยขัดกระดาษทราย ก็ถอดแล้วก็ล้างเลยทีเดียว เนี่ยไม่ต้องขัดเยอะขัดแค่ ให้รอยไหม้มันหายไปแค่นั้นแหละ ขัดบางๆก็ล้างถอดแล้วก็ อัดจาระบี ชุดสไลด์หลังใหม่ก็ ใครไม่มีเครื่องมือถอดก็ หาช่างแถวนั้นเขาทำให้ก็ได้ ก็ไม่กี่บาทหรอกค่าแรง ครับ นี่ผมยังใช้คลัตช์เดิมนะ ใช้คลัตช์เดิมเพราะอะไรเพราะเพื่อผมจะ test ให้ลูกค้าดูผมก็จะไล่ว่าเนี่ยรถทำแค่นี้นะชุดยังไม่ทำเยอะทำแค่ชุดเริ่มต้น เพราะว่าผมขายชุดเม็ดสปริง เม็ด6ตัวแล้วก็ชุดสปริงผมขายไป750ถ้าส่งต่างจังหวัดก็ ค่าส่ง50 บาท ถ้าให้ผมทำให้ก็พร้อมล้าง เป่าแข็งให้หมด อย่างดี ล้างให้ทุกลักล้างให้ทุกคันนะไม่รับทำนอกสถานที่ ทำหน้าร้านอย่างเดียวที่ผมทำเพราะว่า ถ้าทำนอกสถานที่ผมก็ไม่ได้ ถอดล้างเป่าฝุ่นให้ก็เท่ากับว่าเราก็ไล่แป๊บเดียวฝุ่นก็เกาะเหมือนเดิมไปเกาะเม็ดเกาะชาม ที่สายพาน ที่ฝุ่นสายพานเนี่ยมันก็ไปเกาะเหมือนเดิมถ้าถอดแล้วก็ล้างดีกว่า ชุดสไลด์ก็ใครถอดเป็นแล้วก็ อาจจะบีใหม่เลยถอดแค่ตัวนี้ บางคนก็ถอดเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรอันนี้คลิปนี้ผมมาทำให้สำหรับคนที่ยัง เริ่มต้นทำอยู่ ยังไม่ เก่งเท่าไหร่ ก็จะมาทำให้เป็นให้ดูเป็นพื้นฐาน ไออีกตัวหนึ่งอ่ะไอพลาสติกดำๆอ่ะ ที่มันติดกับสปริงอ่ะ ที่ผมทำไปกับที่ผมถอดไล่ผมไม่ใส่กลับคืนอ่ะผมถอดออกหมดเลยก็ใส่สปริงแบบนี้แหละเพียวๆเลยก็ โหพาร์ทเลยผมไม่ใส่พลาสติกดำแล้วแต่ร้านบางร้านเขาก็ใส่กลับคืนแต่ผมไม่ใส่อ่ะผมเอาออก ก็ไม่รู้มันมีผลยังไงแต่ผมไม่ใส่ ก็แล้วแต่คน มีเครื่องมือเองก็ทำเองได้เลย ไล่เองง่ายๆไม่ยาก ก็ คลิปนี้ผมก็ มาทำให้ดูแค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้า เรื่องขอบ17ดุมทำดุมขอบ17เดี๋ยว ก็ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ก็ได้เดี๋ยวผมมาลงคลิปให้ดูเรื่อยๆมันจะได้เปิดการแจ้งเตือนจะได้รู้ว่าผมอัพคลิปให้ดู ผมจะมาอธิบายเรื่องทำดุมทำระบบเบรกล้อหน้าล้อหลัง GPX Drone เพราะว่า คันนี้เป็นคันแรกที่ผมทดลองทำ ใส่ล้อขอบ17ถามว่าวิ่งดีไหมมันก็วิ่งดีนะมันเบาก็แล้วแต่คนชอบอะ อย่างผมวัยรุ่นเนี้ยผมก็ชอบล้อเล็กแต่ไหนแต่ไรแล้วผมก็ทำล้อเล็ก ก็ขอบ14ผมชอบไหมผมก็ชอบเหมือนกันมันก็สวยก็ ไม่ต้องดราม่ากันนะว่าเอ้ยรถใหญ่มาใส่รถล้อเล็กมันอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ คน ก็เปรียบเทียบไปรุ่นอื่นเขา PCX เนี้ยเขาเล่นมาแต่ไหนแต่ไรล้อเล็กสำหรับวัยรุ่นไง ดันโลดันอะไรเขาต้องล้อเล็กอยู่แล้วรถเบา แล้วแต่ใครชอบอะชอบขอบ14ก็ไล่ขอบ14ก็ผมก็ไม่ได้ว่าไม่ชอบขอบ14หรือ ไม่ชอบขอบ17ผมก็ชอบทั้ง17ทั้ง14ครับก็ต้องให้เข้าใจตรงนี้ครับ ผมก็ไม่ใช่ว่า บางคนก็มาว่าเฮ้ยรถใหญ่มาใส่รถเล็กเสียของหมดเลยว่าประมาณนี้ คนออกแบบมาอย่างดีอันนี้ก็ผมก็ไม่ได้ไปว่าเขาผมแค่อยากทดลองใส่ดู ว่ามันจะเป็นยังไง ผมแค่อยากลองวิจัยใส่เพราะวิ่งดูว่าเปรียบเทียบ ล้อ14ล้อ17บางคนถามว่าไมล์เพี้ยนไหมมันก็ ปกตินะมันก็ไม่ใช่ว่าเพี้ยนก็เพี้ยนเป็น10 20หรืออาจจะ เพี้ยนประมาณ2 3ต่างกันนิดเดียวแค่นี้แหละเพราะว่าขอบ14มันรอดจัดไวแล้ว ขอบ17มันก็ ขามันก็มันยาวมันก้าวยาวหน่อยขอบ14มันก็จะก้าวสั้นๆไงมันรอดจัด ก็แค่นี้ครับเดี๋ยวผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน ใส่ล้อดุม เดี๋ยวมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดู แต่ว่า คลิปผมทำไปแล้วรอบหนึ่งเรื่อง เปลี่ยนล้อเป็นดุมแต่ผมยังไม่ได้อธิบายว่า ผมทำยังไงไล่ยังไงผมแค่ถ่ายให้ดูว่าสำหรับบางคนที่เขา ชอบประดิษฐ์ประดอยชอบดัดแปลงอยู่แล้วก็บางคนเขาก็ทำเองได้ ก็สั่งดุมไปจากผมเนี่ยเขาก็ไปดัดไล่หาศูนย์กลางล้อเองไล่ระบบเบรกเองล้อหน้าล้อหลัง ก็แล้วแต่คนถนัด คนเก่งแล้วเขาก็ทำได้เขาก็มองนิดเดียวเขาก็รู้เอ้ยนี่ทำตรงนี้ตรงนี้นะ นั่นทำได้ ก็ ผมก็ถ่ายให้ดูเป็นต้นแบบทำให้ดูเป็นต้นแบบสำหรับคนที่ชอบขอบ17ดันโลนะ ไอ้เรื่องชุดข้างนี่ก็แกะให้ดู ว่ารถผมทำอะไรบ้างเพราะว่าคันนี้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเยอะนะก็ทำแค่ชาม ปรับองศาขูดร่องเม็ดขาเดิมกระโหลกผมก็เจาะ สไลด์เล่นเฉยไม่ใช่ว่าจะเจาะจริงจังนั่นเลยลองดูก็ ไม่ต่างเท่าไหร่นะก็ กัดลายเหมือนกัน สำหรับกระโหลกกัดลายก็แล้วแต่คนชอบนะผมก็ สำหรับคนใช้งานแบบ ออกตัวลิ่งหนักๆเงี้ยวิ่งยาวๆเงี้ยผมว่ากระโหลก ใช้กระโหลกเดิมดีกว่าเพราะว่ากระโหลกกัดลายอ่ะมันมีผล มันก็มีข้อดีข้อเสียของมันก็มันก็จับเร็ว จับเร็วก็ทำให้คลัตช์หมดเร็วเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นร่องจับ แต่ว่ากระโหลกกัดลายผมแนะนำว่าไว้ดันโลวิ่งเล่นๆแถวนี้ใกล้ๆไม่ต้องวิ่งยาวถ้าวิ่งยาวใช้กระโหลกเดิมเนี่ยกระโหลกเดิมไม่ต้องไปเจาะ ไล่เบาอะไรเลย เพราะว่า ความคิดของผมนะ กระโหลกไล่เบามันก็ไม่ใช่ว่าเบาเยอะนะถ้ามันหนักปลายมันจะโยนนะถ้ามันหนักก็เหมือนข้อเหวี่ยงที่ถ่วงที่ก็ถ่วงข้อเหวี่ยงอ่ะนั่นแหละมันก็ช่วยโยนปลายเงี้ยถ้ามันหนักก็โยนปลาย ถ้ามันเบาเกินไปมันก็ เหมือนยังไงอ่ะ ก็แล้วแต่คนครับลองดู ผมทำให้ดูแค่นี้แหละ อันนี้เป็นกองยางไอ้ท่อกองก็เป็น ยางเดิมหมดเลย ยังไม่ทำอะไรไล่แค่ข้างแค่นี้เปลี่ยนท่อ แต่ตอนนี้ผมถอดท่อออกเพราะว่า ทำท่อให้ลูกค้า ผมก็ต้องใช้รถตัวนี้ถอดเสร็จ ก็ลองทำมันดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้รู้คลิปใหม่ๆที่ผมทำตอนนี้ผมก็กำลัง จะทำคลิปเพื่อที่จะแบ่งปันความรู้ให้สำหรับคนที่เขายังไม่รู้ สำหรับคนที่เขากำลังจะทำรถรุ่นนี้อยู่ แต่รถรุ่นอื่นก็ คนเขาเก่งแล้วก็เก่งแต่ว่าสำหรับรุ่นนี้ บางคนก็ยังไม่มี คนลงให้ดูอาจจะมีน้อย ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน อันนี้ผมก็เปิดให้ดูแค่นี้อันนี้เป็นรถผมเอง วันนี้ว่างก็เลยทำคลิปให้ดูหน่อยก็วันๆก็ทำแค่ท่อทำแต่ท่ออย่างเดียวไม่ค่อยว่าง วันนี้ว่างก็เลยมาทำคลิปให้ดู เม็ดที่ผมใช้ของโดรนก็มี9 10 11ที่เอามาไว้ก็มี8 9 10 11 4เบอร์ เบอร์อื่นผมไม่ได้เอามาไว้ เม็ดที่นี่ผมใช้ของ RCA ตัวชุดสปริง ครับก็750ผมขายชุดหนึ่งพร้อมใส่พร้อมไล่ให้ พร้อมไล่พร้อมวิ่งให้ดู ก็ ถ้าปรับองศาขูดร่องเม็ดด้วยผมก็ ถ้ามาที่ร้านผมก็650ปรับองศาขูดร่องเม็ด ก็รอประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ครับ ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้มาแบ่งปันความรู้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านครับ ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม